สบายดีพี่น้อง สบายดีกับแฟนคลับสุผู้สุคน FC สุผู้สุคนเนาะ เปิดมาก็พ้อเห็ดปวกแล้วพี่น้องเอ้ย สบายดีอยู่ในช่องน้องสาวหล่าพี่น้อง ป๊าด เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง เบิ่งแน่นี่ นี่ งาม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  หมู่แรกของเฮา พู้นน่ะ พู้นน่ะ อุปกรณ์เฮาก็คือเก่าพี่น้องเอ้ย มีดแล้วก็คุเนาะ เก็บเลย อย่าว่าหลายใจห่าง เพิ่นว่า นี่พี่น้องนี่ หมานอีหลีมื้อนี้ ปาดโต กุยโลด นี่พี่น้องนี่ มาเก็บนำกันพี่น้องเอ้ย มันจั่งม่วนเนาะ เก็บแต่เขยหล่ามันสิบ่ม่วนปานใด ต้องมาเก็บหลายๆคนพี้ เดี๋ยวเฮาเอาทางนี้ก่อน เห็นอยู่พี้ พี้ พี่น้องพี้ เก็บไป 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 ม่วนไป ม่วนไป พี่น้องเอ้ย ม่วนไป ช่วยกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ให้เขาเจ้าผู้ยังบ่เคยเห็นคลิปของเขยหล่าได้เห็นนำหลายผู้หลายคนเนาะ คลิปของน้องสาวหล่านำหลายผู้หลายคนที่ยังบ่เคยเห็น สิได้มาเห็นแล้วก็สิได้ฮู้ว่า ประเทศเฮาอุดมสมบูรณ์ส่ำใด เห็ดก็ โอ้ย ยังหลาย ยังหลาย คาหยัง เอาตัวผู้บ่คาก่อน นี่ นี่ งามๆ พี่น้อง งามๆ ไคแต่บ่มีคนมา ซั่นได้หานเขาได้นี่ อันนี้ไคแต่บ่มีคนมาเนาะ เฮาก็เลยเก็บนิ่งๆเลยผู้เดียว คันมือที่สามมาเนาะ บ่ทันเขาได้นี่ นี่พี่น้องนี่ ม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย ม่วน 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 พี้ๆ มาเอาทางนี้บัดนี้ ย่างก็ค่อยๆ ย่านเหยียบ ย่านเหยียบ ย่านเหยียบเห็ด นี่ หลายๆ พี่น้อง หลายอีหลี นี่ผลงานเฮาพี่น้อง สิเต็มโข พี้ ผลงานเฮาสิเต็มโขแล้ว เก็บต่อพี่น้อง เก็บต่อ เก็บเห็ดปวก บ่แม่นเก็บต่อ เก็บเห็ดปวก แตก แตก นี่พี่น้อง นี่ ใช่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่ นี่ นี่พี่น้อง นี่ งามขนาดเนาะพี่น้องเอ้ย งาม งาม จัด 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 ม่วนๆ เลย ฤดูกาลเห็ดออกแล้ว อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง สิมีแต่คลิปเห็ดลงเนาะ พี่น้องหลายผู้หลายคนเพิ่นก็อยากให้หาเห็ดปวกให้เบิ่งออกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หาแล้ว เฮาน่ะอยากหาอยู่แล้ว มันม่วน บัดนี้มันก็ออกให้แล้ว สุดๆ เลย ใช่เลย คือเหลียวมาเห็นอยู่ พี้บ่ พี้ พี้ พี่น้อง โอ้ย บังแท้ นี่ ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย ลายหูลายตา โอ้ย อย่าขึ้นสูงหลาย คนก็สิฮู้ว่าเห็ดออกในนี้ งามๆเลย มีแต่จูมพี่น้องเอ้ย มีแต่จูมงามๆ นี่ มีแต่จูมงามงาม งัดเอางัด โอ้ย ม่วนม่วนพี่น้องเอ้ย เก็บมาเก็บข้างนี้บัดนี้ นี่ พี้ เก็บผัดเก็บคนเดียว โอ้ย บ่ได้แบ่งไผ บ่มีมือที่สาม มือที่สี่ ซ้ำสิคัก มาเบิ่งผลงานอีกพี่น้อง จะอ่อน จะอ่อน งามอีหลี พี้ สิเต็มคุแล้ว สิเต็มคุแล้วพี่น้องนี่ ไป หาอีกพี่น้อง หาอีก โอ้ย สุดๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดนี่ อัปเดตให้เบิ่งอีกก่อนเนาะ ความงาม มีแต่จูมเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่จูมงามงามอีหลี ได้หมู่หนึ่งเห็ดนะ เห็ดหมู่เดียวจนอยากเต็มคุ โอ้ย คันแม่นมันเห็ดดอกใหญ่คือเดือน 6 เนาะ ห้อย เต็มคุ อันนี้มันเห็ดปวกน้ำแกงมันบ่อยากใหญ่ปานใด เห็ดปานกลางอันนี้เนาะ คันแม่นเห็ดใหญ่คือเดือน 6 ตีนมันก็ใหญ่ยาวนะ โอ้ย เหลือฮอดคุ หมู่เดียวเท่านั้น คุ้มขนาดพี่น้องมามื้อนี้ มาผู้เดียวอีก บ่มีผู้ใดมาเห็นเนาะ คิดย่านมีมือที่สาม ที่สี่ ที่ห้า บ่มี มิดจีหลี สงสัยเขาเจ้าบ่อยากเฮ็ด บ่รู้เขาเจ้าบ่ฮู้หม่องเห็ดออก แต่ตอนลงมาตอนแรกนะหลายคนอยู่ พัดเลาะมาทางนี้โลด ป่าน้อยแน่ แล้วเขาสงสัยเขาคิดว่ามันบ่เป็นตามีเห็ด เขาก็เลยบ่หา เฮาเข้าไปพัดว่า เห็นสี่ห้าดอกก่อนตอนแรก มาแล้วเพราะว่าเต็มอยู่ ชี้ขยาอยู่ ตัวใดก็อยากออกกล้องสงสัย ก็เลยจัดไปเก็บผู้เดียวม่วนม่วน ม่วนอีหลีพี่น้องเอ้ย มีความสุขขนาดเลยเก็บผู้เดียว <laughs> บ่มีผู้ใดมาญาดเก็บเด้ มันโลดเห็นดอกใดก็เป็นของเฮา คันมีผู้ใดมาญาดเก็บ เห็นกับหมู่เก็บนำก็บ่เป็นของเฮา อันนี้เห็นดอกใดก็เป็นของเฮา เป็นของเฮา สุดๆ พี่น้องเอ้ย มีความสุขอีหลี คักเป็นคัก ม่วนเป็นม่วน โอ้ เฮ็ดแฮงบ่ได้ ย่านดอกมันแตก แต่ว่าส่ำนี้นานอยู่ดอกสิแตก มันแข็ง เพราะว่าจูมมันเด้ มันฮ้องก็พ่นขึ้นมา คันดอกมันนะแม่น แต่อันนี้ได้แต่จูมเลย ได้แต่จูมอ้อยต้อย ปะพี่น้อง เมือ เมือ เมือพี่น้องเอ้ย สงสัยสิบ่เห็นติเนาะบัดนี้ ย่างตามทาง ตามคันนา คันเห็นตามคันนาอีก โอ้ คือสิหมานขนาดเลยสิฮ้าย เก็บอย่างคักอีกแล้วแหละ คันเห็นตามคันแทนานี่ ออกมาทางนี้แล้วก็ โอ้ย แดด แดดเป็นแดดเลย โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักคลิปใดของช่องน้องสาวหล่าก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ให้เบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้ว งาม งามอีหลี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พี่น้องเอ้ย ช่องน้องสาวหล่า แล้วก็เคยหล่าพี่น้อง ไปแล้ว พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอให้มีความสุขสู่คู่สู่คน สบายดี